เจริญพร วันที่ 13 มกราคม 68 ธรรมะยามเช้าในวันนี้ ประพฤติธรรมสำคัญอยู่ที่จิต ถ้าตั้งผิดมัวหมองไม่ผ่องใส ถ้าตั้งถูกผุดผ่องไม่หมองใจ ตั้งสติไว้ให้คุมจิตไม่ผิดธรรม ญาติโยมทั้งหลาย ธรรมใดเกิดแต่เหตุธรรมนั้นย่อมดับที่เหตุ การปฏิบัติธรรมของเราท่านทั้งหลาย จะให้ผล มันต้องกำหนดที่จิต มันอัศจรรย์มาก เมื่อวานนี้ได้ลงคลิปไป บอกว่าจะพูดถึงธรรมะ มันเกิดความอัศจรรย์ในการประพฤติปฏิบัติธรรม อัศจรรย์ตรงที่ว่าพระพุทธองค์ทรงตรัสเมื่อ 2,000 กว่าปี ไม่มีพระธรรมวินัยข้อไหนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กระดิกและผิดเพี้ยน อ่อนโยน ไม่แข็งกระด้าง สามารถยืดหยุ่นได้ตามเหตุปัจจัย ดังที่พระองค์ทรงตรัสในมหาประเทศสี่ ประเทศใดสมควรแก่พระธรรมวินัยข้อไหน จงยกพระธรรมวินัยข้อนั้นไว้ อาตมาเคยไปปฏิบัติที่นาหลวง อภิญญาเตสิตธรรม หลวงพ่อทองใบ หลวงพ่อได้พูดว่ารู้ธรรมะไม่ขัดจิต รู้ถูกรู้ผิดจะไม่ขัดใจ ญาติโยม ฝากให้โยมได้คิดได้พิจารณา บ้านใกล้บ่อไม่มีน้ำกิน ช่างปั้นดินไม่มีหม้อใช้ เลี้ยงไก่ไว้ไม่มีเสียงขัน อยากขึ้นสวรรค์ให้ไปแก้ผ้าที่วัด พอแค่นี้ก่อนนะ โชคดี คลิปเดียวไม่ให้ลงเยอะ เจริญพร